สวัสดีครับ ผมยะนะครับ จากเว็บไซต์ rookietraders.com วันนี้เรามาคุยกันนะครับว่าการ overtrade คืออะไร มีคนบอกให้ระวังอย่า overtrade นะครับ แล้วมันคืออะไร เราจะหลีกเลี่ยงมันได้ยังไง แต่ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้นะครับ กดกระดิ่งไว้ด้วย เพราะว่าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่เป็นประโยชน์กับการเทรดของเพื่อนๆ กลับมาในเรื่องของการ overtrade คำว่า overtrade นะครับ ผมขอแบ่งเป็น 2 ความหมาย ความหมายแรกคือเป็นลักษณะของการที่พยายามหาจังหวะเข้าอยู่บ่อยๆ หาจังหวะเข้าทีๆเหมือนเสพติดอยากจะเทรดให้ได้นะครับ ก็คือเกิดการ overtrade แบบที่1แล้ว overtrade แบบที่ 2 ซึ่งก็จะเป็นความหมายที่หลายๆคนเข้าใจกันก็คือการที่เสี่ยงนะครับ ใช้ความเสี่ยงในไม้นั้นมากเกินไป ผมเคยได้ยินเทรดเดอร์มืออาชีพท่านหนึ่งกล่าวเอาไว้นิยามคำว่า overtrade ว่าการ overtrade หมายถึงการเทรดด้วยความเสี่ยงใดก็แล้วแต่ที่เมื่อเราเสียหายจากการเทรดนั้นเพียงไม่กี่ครั้งอะครับ มันทำให้เราต้องออกจากเกมไปเลย หรือเราไม่สามารถจะเทรดด้วยความเสี่ยงเท่าเดิมได้นะครับ เราจะต้องลดความเสี่ยงลงเพราะว่าเงินในพอร์ตเราลดลงไปมากนะครับ ไม่สามารถเทรดด้วยความเสี่ยงเท่าเดิมได้ไอ้นั่นคือความหมายของ overtrade ผมขอขยายความนิดนึงว่าบางคนบอกว่าการ overtrade หมายถึงการใส่ lot size เยอะๆครับแบบนั้นเรียกว่า overtrade ซึ่งผมมองว่ามันอาจจะไม่ใช่แบบนั้นครับลองมาดูความหมายที่ผมจะพยายามสื่อคือแล้วเรามาดูที่ชาร์ตกันนะครับ อย่างตรงนี้นะครับบนหน้าจอเนี่ยเป็นบัญชี demo มียอดบัญชีอยู่ 1,000 เหรียญ แล้วกำหนดความเสี่ยงแต่ละไม้ไว้ 50 เหรียญ พอเราไปเทรดที่ time frame ใหญ่อย่างเช่น 4 ชั่วโมงเนี่ยครับ แล้วเราไปวาง stop loss สมมุติเราวาง stop loss ไว้แถวนี้นะครับ มองว่าเป็นการ sell แล้วมอง stop loss ไว้แถวข้างบนนี้นะครับคำนวณ lot size มาเนี่ยอยู่ที่ 0.08 เท่านั้นเอง แต่พอเราไปเทรดใน time frame เล็ก สมมุติ 5 นาที สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือ stop loss เราก็ต้องแคบอยู่แล้วนะครับ พอเทรดใน time frame 5 นาที เราอยากจะ buy สมมุตินะครับ ระบบบอกว่าเราควรจะ buy เราเทรดตรงนี้แล้วเราเอาจุด low เดิมเป็น stop loss สมมุตินะครับ stop loss มันจะแคบ พอ stop loss แคบเนี่ย มันทำให้ lot size เราเพิ่มขึ้นเป็น1 lot ไอ้1 lot เนี่ยมันก็ไม่ได้หมายถึงว่าเรากำลัง overtrade เพราะอะไร เพราะว่าเรากำหนดความเสี่ยงไว้แล้วว่าเราจะเสี่ยงไม้นี้ที่ 50 เหรียญนะครับ 50 เหรียญในเงิน 1,000 เหรียญก็คือ 5%เรากำหนดความเสี่ยงไว้แล้วว่า 50 เหรียญ stop loss มันแคบ มันเลยทำให้ lot size เราต้องเยอะนะครับ แบบนี้ก็ไม่ได้หมายถึงว่ากำลัง overtrade เพราะว่าเรากำหนดความเสี่ยงไว้แล้วที่ 50 เหรียญ ผมขอสรุปก็คือต่อให้ lot size เยอะ ก็ไม่ได้เป็นการบอกว่า overtrade ตราบใดที่เรามี stop loss ที่แคบ มันก็ต้อง lot size เยอะเป็นธรรมดา ดังนั้นสิ่งที่จะมาชี้ว่ามัน overtrade ไม่ overtrade ก็คือในแต่ละไม้เนี่ย ถ้าเราจะต้องขาดทุนนะครับ เราขาดทุนหนักจนถ้าเราขาดทุนหนักเพียงไม่กี่ครั้งแล้ว เราต้องออกจากเกมนี้ หรือขาดทุนหนักเพียงไม่กี่ครั้งแล้วเราไม่สามารถที่จะต้องมาเสี่ยงด้วยเงินเท่าเดิมได้ นะครับเพราะว่าพอร์ตเราเล็กลงไปเรื่อยๆนะครับเราไม่สามารถใช้ความเสี่ยงเท่าเดิมได้แบบนั้นคือ overtrade ทั้งหมดของการ overtrade ไม่ว่าจะการอยากจะเทรดบ่อยๆเสพติดการเทรดนะครับหรือการใช้ความเสี่ยงเยอะๆเนี่ยถ้ามองกันจริงๆแล้วสาเหตุหลักๆมันมาจาก2ปัจจัยคือความโลภกับความกลัว2อย่างนี้ครับความโลภกับความกลัวคือสาเหตุหลักที่ทำให้เราเกิดการ overtrade ไม่ว่าจะเสพติดการเทรดเทรดบ่อยๆหรือใช้ความเสี่ยงเยอะๆความกลัวหมายถึงอะไรความกลัวในกรณีนี้หมายถึงกลัวว่าจะไม่ได้ออเดอร์นะครับกลัวว่าจะรวยไม่ทันก็เลยอยากจะต้องพยายามไปหาจังหวะในการเข้าบ่อยๆกลัวว่าจะตกรถก็แล้วแต่นะครับก็ความกลัวเลยพยายามไปหาโอกาสบ่อยๆเสพติดการเทรดกลัวอีกแบบนึงคือพอเราขาดทุนไปแล้วครับเรากลัวว่าเราจะไม่สามารถได้กลับมาคืนเท่าเดิมนะครับเรากลัวว่าเราขาดทุนไปแล้วเงินเราหายไปแล้วเรากลัวเราอยากจะได้กลับมาเร็วๆนะครับความกลัวมันทำให้เราอาจจะต้องเพิ่มความเสี่ยงเข้าไปอีกมี lot size เพิ่มเข้าไปนะครับจากเดิมเสี่ยง50เหรียญอาจจะไปพยายามเสี่ยงเป็น500เหรียญเพื่อที่จะได้คืนกลับมาเร็วๆกลัวนะครับอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของความโลภนะครับความโลภก็คืออยากจะรวยเร็วๆอยากจะได้เยอะๆอยากจะได้เร็วๆก็เลยเสี่ยงเยอะๆความโลภอีกแบบหนึ่งคือเราเทรดแล้วได้กำไรมาบ่อยอะครับเทรดชนะเรื่อยๆหลายๆครั้งจนเกิดความรู้สึกมั่นใจมากๆแล้วก็อยากจะได้อีกก็เลยอาจจะเข้าไปโดยที่ไม่ได้สนใจเลยว่ามันตามแผนไหมนั่นก็เป็นผลของการทำให้เกิดการ overtrade เหมือนกันดังนั้นผมมองว่าการ overtrade ไม่ว่าจะเป็นความหมายของการ เทรดถี่ๆเทรดบ่อยๆหรือจะเป็นความหมายของการเทรดความเสี่ยงหนักๆเนี่ย สิ่งที่จะสามารถทำให้เราห่างจากการ overtrade ได้ก็คือ การที่มีแผนในการเทรดที่เขาเรียกว่า trading plan นะครับว่าจังหวะเข้าของเราจริงๆอ่ะเราจะเข้าในสถานการณ์แบบไหนนะครับเงื่อนไขในการเข้าของเราเป็นยังไงนั่นคือ trading plan แล้วนอกเหนือจากนั้นคือ มี risk management นะครับคือกำหนดไว้ว่าความเสี่ยงของการเสียหายแต่ละไม้ของเราจะอยู่ที่เท่าไหร่ นะครับ แต่ละไม้เราจะอยู่แค่ 1-2% นะครับเพื่อให้สามารถอยู่เทรดได้ยาวๆเป็นเกือบ50 ครั้ง100 ครั้งก็แล้วแต่อีกอย่างหนึ่งที่จะทำให้เราถอยห่างจากการ overtrade ได้คือผมแนะนำว่าคือพยายามหา partner คู่หูในการเทรดที่เราจะต้องบอกแผนในการเทรดให้เขารู้แล้วคอยรายงานว่าเราทำตามแผนไม่ทำตามแผนมากน้อยแค่ไหนมันจะเป็นการฝึกวินัยให้เราอยู่กับแผนการเทรดแล้วก็อยู่กับไอ้ risk management ที่เราวางแผนเอาไว้ด้วยดังนั้นถ้าจะหลีกหนีจากการ overtrade นะครับขอให้มี trading plan และมี trading plan ก็จะยังไม่ช่วยถ้าเราไม่มีวินัยกับ trading plan นั้นวินัยจะมาจากการที่เราอาจจะต้องหาบอสมาคอยคุมมี partner นะครับอีกส่วนหนึ่งคือ risk management นะครับคือการที่ควบคุมความเสี่ยงให้การที่ทำให้เราสามารถอยู่ในเกมนี้ได้นานพอ นะครับ ไม่ให้การเสียหายเพียงไม่กี่ครั้งทำให้เราต้องหลุดออกจากเกมนี้ หวังว่าเพื่อนๆน่าจะเข้าใจมากขึ้นกับคำว่า overtrade ตอนนี้เพื่อนๆ overtrade อยู่หรือเปล่า ลองประเมินตัวเองดูนะครับ เข้าเกณฑ์ตามที่ว่าไหม หาจังหวะเข้าทีๆบ่อยๆ ไม่สนใจแผนการเทรดหรือไม่มีแผนการเทรด หรือเสี่ยงโดยที่ไม่รู้จริงๆว่าออเดอร์นี้สุดท้ายเราจะขาดทุนเท่าไหร่ จากการขาดทุนไม่กี่ไม้ทำให้เราไม่สามารถจะใช้ความเสี่ยงเท่าเดิมไหม ลองไปเช็คตัวเองดูนะครับว่ากำลัง overtrade อยู่หรือเปล่า คิดว่าเพื่อนๆน่าจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆท่านอื่นที่ กำลังเจอปัญหาของการ overtrade อยู่ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้นะครับ เพราะว่าจะมีคลิปใหม่ๆที่เป็นประโยชน์ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดนะครับ เวลามันมีคลิปใหม่ๆออกมา แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ